ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็มาถึง อี พี ที่สี่แล้วค่ะนักเรียนสำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์สามนะคะ ก็ยังคงอยู่ที่สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาไปหาความยาวของด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยม เมื่อโจทย์กำหนดด้านมาให้สองด้านค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ จากรูปจงหาความยาวของด้านที่เหลือค่ะนักเรียน รูปที่ให้มานะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะที่มีด้านประกอบมุมฉากยาว ศูนย์จุดสาม และ ศูนย์จุดสี่ ตามลำดับค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะทำวิธีทำนะคะ เราต้องวิเคราะห์ว่าข้อนี้ต้องใช้อะไรในการคำนวณหาคำตอบนะคะ เราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองค่ะ เมื่อ c แทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก และ a กับ b แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉากค่ะนักเรียน เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็จะได้ a เท่ากับ ศูนย์จุดสาม และ b เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ค่ะนักเรียน ตอนนี้นะคะ คุณครูจะให้ c แทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะนักเรียน จาก c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองหรือเราจะพูดได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับผลบวกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากนั่นเองค่ะ เราใช้สัญลักษณ์แทนนะคะนักเรียน เราก็จะได้ c ยกกำลังสองซึ่ง c ยกกำลังสองเนี่ยนะคะ ตัว c นี่เองเป็นตัวที่เรายังไม่ทราบค่านะคะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสองบวกด้วย ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสองค่ะ ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสองนะคะ คุณครูได้บอกเมื่อ อี พี ที่แล้วแล้วค่ะว่าให้นำตัวเลขมาคูณกันเลยโดยคิดจำนวนเต็มก่อนยังไม่ต้องคิดจุดทศนิยม ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม เราก็นำ สาม คูณ สาม ได้ เก้า ใช่ไหมคะ แล้วตัวตั้งของทศนิยมมีหนึ่งตำแหน่งและตัวคูณของทศนิยมมีอีกหนึ่งตำแหน่งรวมกันเป็นสองตำแหน่งค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ต้องตอบสองตำแหน่งก็เลยได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นั่นเองค่ะ ต่อไปในทางเดียวกันนะคะ ศูนย์จุดสี่ ค่ะนักเรียนก็นำ สี่คูณสี่ ได้เท่ากับ สิบหก นะคะ ศูนย์จุดสี่ เป็นตัวตั้งมีหนึ่งตำแหน่ง ศูนย์จุดสี่ เป็นตัวคูณมีอีกตำแหน่งก็รวมกันเป็นสองตำแหน่งค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็จะต้องตอบ ศูนย์จุดหนึ่งหก นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรานำทศนิยมสองจำนวนนี้มาบวกกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าต้องตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ ในการบวกลบทศนิยม ข้อนี้นำมาบวกกันจะได้ ศู นย์จุดสองห้า ค่ะนักเรียน แต่ตอนนี้เป็น c ยกกำลังสองอยู่นะคะ เราก็จะมาหาว่าจำนวนอะไรหน้าที่คูณกันแล้วได้ ศูนย์จุดสองห้า นั่นก็คือ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า นั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้น c เดียวก็จะได้ ศูนย์จุดห้า นะคะนักเรียน แสดงว่าเราหาด้านที่เหลือได้แล้วสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราจะไม่ผูกขาดแค่หาด้านตรงข้ามมุมฉากเท่านั้น เราสามารถใช้ตัวทฤษฎีบทพีทาโกรัสหาด้านไหนก็ได้ค่ะ เมื่อสามเหลี่ยมมุมฉากนั้นกำหนดมาให้สองด้านแล้ว เราหาด้านที่เหลือได้แน่นอนค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะนักเรียน จงหาความยาวของด้านที่เหลือจากรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ โจทย์กำหนดความยาวของด้านประกอบมุมฉากมาให้ มีค่าเท่ากับ สามจุดห้า ค่ะ และความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากมาให้คือ สิบสองจุดห้า นะคะ เราต้องการหาความยาวของด้านประกอบมุมฉากอีกหนึ่งด้านค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ จะใช้ความรู้เรื่องการแก้สมการเข้ามาด้วยนะคะนักเรียน จากรูปเราก็จะให้ A เท่ากับ สามจุดห้า ค่ะ และ C เท่ากับ สิบสองจุดห้า นะคะ เราก็อ้างถึงจากตัวทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับผลบวกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉาก หรือเขียนสัญลักษณ์ได้ว่า C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ จะได้ สิบสองจุดห้า ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สามจุดห้า ทั้งหมดกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง เราก็หาไปทีละตัวนะคะ สิบสองจุดห้า ทั้งหมดกำลังสองก็นำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณกันสองครั้ง แล้วตอบทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ ต่อไป สามจุดห้า เรานำ สามสิบห้า คูณ สามสิบห้า นะคะ ได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า แต่ตัวตั้งมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณมีอีกหนึ่งตำแหน่งรวมกันเป็นสองตำแหน่งนะคะ เราก็เลยตอบ สิบสองจุดสองห้า นั่นเองค่ะ บวกกับ b ยกกำลังสอง เราแก้สมการนะคะ โดยการนำ สิบสองจุดสองห้า นะคะ ซึ่งเป็นบวกนะคะ บวกในที่นี้เราดูได้อย่างไร เราดูที่จุดตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ สิบสองจุดสองห้า เป็นบวก เราย้ายไปลบกับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า ค่ะ ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะไม่นำตัวเลขที่มีอยู่แล้วนะคะ เราต้องไปต่อท้ายเขานะคะ แล้วเท่ากับ b ยกกำลังสอง เมื่อลบกันแล้วนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับ b ยกกำลังสองนะคะ แล้วเราก็มาแยก b กำลังสองเป็น b คูณ b นั่นเองค่ะ b คูณ b ตรงนี้นะคะ แล้วจำนวนอะไรหน้าสองจำนวนที่เหมือนกันเลยนะคะ คูณกันแล้วได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นั่นก็คือ สิบสอง กับ สิบสอง นั่นเองค่ะ เราก็เลยสรุปได้ว่า b เท่ากับ สิบสอง ค่ะนักเรียน คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ สองข้อด้วยกันค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดเราต้องอ่านคำสั่งก่อนทุกครั้งก่อนที่จะลงมือทำนะคะ ข้อนี้นะคะก็คือ สำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้ จงหาความยาวของด้านที่เหลือค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนนะคะสังเกตมา ตอนนี้เราถึง อี พี ที่สี่แล้วนะคะ เราบรรลุวัตถุประสงค์ไปสามข้อแล้วนะคะนักเรียน จุดประสงค์ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ต้องอิงตัวชี้วัดและจุดประสงค์ค่ะ แล้วเราจะรู้อะไรมากกว่าที่คิดค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ มีข้อสงสัย ข้อซักถาม และต้องการส่งแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ